สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับจ่าพันธ์ หมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาพูดถึง หมอนรองกระดูกทับเส้นหลังนะครับปวดในเบ้าก้นร้าวลงขานะฮะ หลายๆท่านก็ติดตามผมมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติกันนะครับ ก็ปรากฏว่าหลายท่านก็หายนะครับ หลายท่านก็รู้สึกดีขึ้นนะฮะแต่ในหลายท่านก็บอกว่าพอเริ่มทำแล้วก็มีอาการเจ็บนะครับ เจ็บก็เลยไม่ทำอีกนะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะก็คือ ในการรักษานะมันต้องใช้ระยะเวลานะครับบางท่านทำไปได้แค่สองวันนะครับพอทำแล้วก็รู้สึกเจ็บนะฮะพอเจ็บก็ ก็ สำหรับท่านที่นำไปทำแล้วมีอาการเจ็บมากขึ้นนะครับก็อยากจะให้ท่านอดทนนะฮะในการทำไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งจะไปถอดใจนะฮะว่ามันเจ็บแล้วก็หยุดทำนะฮะ ผมไม่อยากจะพูดว่าทุกคนต้องเชื่อผมนะครับ แต่อยากให้ท่านลองเชื่อก่อนนะครับลองเชื่อที่จะทำนะฮะ ลองดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่เป็นผล ที่แย่กับโรคที่ท่านเป็นอยู่นะฮะ คือถ้าท่านเป็นอยู่แล้วท่านมีอาการเจ็บปวดอ่ะ แล้วไม่รู้จะรักษายังไงไปมาหลายที่แล้วก็ไม่หายหรือหลายท่านยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ได้รักษานะครับแต่ไม่อยากเสียเงินในการรักษาก็ ก็ตัดสินใจที่จะลองทำก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะผมว่าเพราะว่าไม่เสียเงินนะฮะ แล้วก็สามารถพิสูจน์ลองทำเองได้นะครับส่วนระยะเวลาในการทำมันก็ ต้องใช้เวลานะครับอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะฮะเดือนแรกเนี่ยเราก็ฝึกแขนตรงก่อนนะครับ ฝึกให้แขนเรานะมันตรงให้ได้นะวิธีฝึกผมก็ลงคลิปไว้ตั้งหลายคลิปแล้วนะครับแต่ผมก็พยายามจะลงทุก เสาร์วันเสาร์เพื่อที่ ผู้ป่วยท่านใหม่หรือว่าผู้ป่วยเก่าที่หาคลิปไม่เจอจะได้กดเจอได้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ เป็นประโยชน์มากๆสำหรับตัวท่านเองนะฮะอ่ะเรามาพูดถึงวิธีรักษากันเลยแล้วกันนะครับ วิธีรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับมันก็ไม่ง่ายด้วยนะครับ อยู่ที่เราฝึกฝนนะครับมันไม่สามารถทำได้ภายใน อาทิตย์เดียวแล้วได้เลยอ่ะไม่ได้นะครับแต่ในการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะส่งผลให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะครับและรู้สึกว่าไปเข้าถึงจุดตรงนั้นได้ซึ่ง มันไม่มีทางที่จะเข้าไปทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะ อยู่ข้างในนะฮะแต่ท่าเนี่ยมันทำให้เราไป ถึงจุดตรงนั้นได้หรือไปแก้ไขตรงนั้นได้นะครับอ่ะเรามาดูนะวิธีทำนะครับก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็แค่ เอามือทำแบบนี้นะฮะ มือชิดติดกันนะฮะนิ้วแล้วก็ไว้ที่ง่ามขาแบบนี้ครับ จากนั้นอ้าขากว้างๆครับ แล้วก็ก้มลงไปนะฮะ แล้วก็แขนตรงครับ แล้วก็โยกครับ โยกไปอย่างนี้ฮะ แขนก็ตรงทั้งสองข้างเลยนะครับ และนี่ก็คือปัญหาของเรานะครับนั่นก็คือ แขนไม่ตรงครับ หลายๆท่านที่ทำในตอนแรกแขนไม่ตรงนะฮะทำไม่ได้แน่นอนครับทำไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้เช่นกันครับในตอนแรก เวลาทำครั้งแรกเนี่ยผมก็แขนงออย่างนี้เช่นกันครับ แล้วผมก็ค่อยๆฝึกนะฮะวิธีฝึกก็คือเช้าสามสิบครั้งกลางวันสามสิบครั้งแล้วก็ก่อนนอนสามสิบครั้งหรือตอนเย็นก็ได้ครับสามสิบครั้ง เวลาทำก็อย่าไปกั้นลมหายใจนะครับ อ่ะเราก็ฝึกไปเรื่อยๆครับอ้าขาออกก็ทำแขนอย่างนี้นะพยายามโฟกัสให้แขนมันตรงให้ได้แรกๆมันจะไม่ตรงผมรู้นะมันเจ็บมากด้วยล่ะมันจะเจ็บตรงนี้นะฮะแล้วก็เจ็บตรงนี้นะฮะเจ็บตรงเข่าเจ็บหลายที่แล้วแต่คนนะครับ เราก็อดทนนะฮะที่จะทำมัน เช้ากลางวันเย็นทำไปเรื่อยครับสามสิบครั้งแบบนี้นะฮะ โยกไปอย่างนี้ครับสามสิบครั้งสองข้างตรงพร้อมกันนะฮะ แรกๆมันอาจจะงอบ้างก็ช่างมันก็ฝึกเข้าไปครับมันจะมีอาการเจ็บมากนะครับ คือที่มันเจ็บเนี่ยผมบอกก่อน ที่มันเจ็บเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าแขนเรางอครับเพราะแขนเรางอเนี่ยเราก้มไปมันก็เหมือนกับคนก้มเฉยๆ เนี่ยมันเหมือนคนก้มเฉยๆ ซึ่งหมอก็สั่งอยู่แล้วว่าห้ามก้มนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกมันก็จะมีอาการเจ็บบ้างเนี่ยเราก้มไปแขนมันงอไงมันก็เลยดันไม่ได้แต่ถ้าท่านถ้าวันใดท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนเนี่ยแล้วแขนมันตรงอ่ะก็คือประมาณเดือนหนึ่งนะ พอแขนมันตรงแล้วเนี่ยเวลาก้มไปอ่ะแขนมันก็จะไปดันนะดันสะโพกออกเห็นไหม มันจะดันออกเงี้ยฮะ ดันให้สะโพกออกไป พอแขนตรงดันสะโพกออกแล้วเนี่ยกระดูกสันหลังมันก็จะเคลื่อนออกเงี้ยกรึบ เคลื่อนออกเงี้ย ไอหมอนรองกระดูกที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยเนี่ยหมอนรองกระดูกมันจะไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท พอเราดึงกระดูกออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลกลับมา พอมันไหลกลับมาปุ๊บมันก็ไปไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทก็ทำให้ท่านหาย วันใดที่ท่านทำอย่างเงี้ยดังนะฮะในเดือนที่สองที่สามเนี่ยจะดังตึ๊บเนี่ยนะฮะลูกกระดูกมันเคลื่อนออกนะหมอนรองกระดูกจะกลับมาที่เดิม ท่านจะโล่งในวันนั้นแล้วก็รู้สึกดีนะแล้วก็หายเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะอย่าเพิ่งคิดว่ามาผิดทางครับทำไปก่อนนะเชื่อผมลองเชื่อผมผมไม่อยากใช้คำว่าเชื่อผมดีกว่าลองเชื่อผมก่อนนะลองดูมันไม่เสียหายมันไม่เสียเงินนะผมมาเพื่อ ฝึกช่วยพวกท่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมเป็นคนไข้ที่รักษาตัวเองหายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้วิธีการนะที่จะทำยังไงให้มันหาย ก็ อยากให้กำลังใจทุกคนนะฮะอยากให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะฮะปกติเพราะผมรู้ว่ามันเจ็บแล้วมันทรมานนะหลายท่านเป็นแล้วก็ต้องออกจากงานเลยนะเพราะไปทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าลุกก็เจ็บแล้วนั่งก็เจ็บทำไม่ได้อะมันมีผลกระทบต่อชีวิตเรามากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเข้าใจดีนะฮะผมเป็นเคสที่หนักผมเนี่ยหลังคดเป็นตัว เอส เดินเบี้ยวเป็นคนพิการขาลีบไปข้างนึงนะฮะ นอนอยู่สามเดือนเจ็บทรมานนอนก็เจ็บ นั่งก็เจ็บยืนยิ่งเจ็บ หมอส่งไปผ่าตัดในพิษโลกผมไม่ไปนะมันไม่มีเงินไปแล้วมันแพงมันก็เสี่ยงนะหลายอย่างผมไม่ไป ก็ใช้วิธีนี้รักษาจนผมหายนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะก็ยังไม่สามารถที่จะปักใจเชื่อผมได้มันหายจริงไหมนะครับมันก็มีทางเดียวนะครับก็คือ ลองลองนะลองลองเชื่อผมลองทำ ลองดูคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่หายแล้วนะฮะก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับเพื่อเป็น ข้อการันตีว่าหายจริงนะฮะเขาจะได้ผู้ป่วยท่านใหม่จะได้มีกำลังใจในการรักษานะบางคนถอดใจนะอยากจะตายเลยอ่ะบางคนก็ เอ่อหมดหวังที่จะ ทำอะไรต่อไปมันสิ้นหวังสุขภาพจิตเสียนะจะทำงานเหมือนเดิมมันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่หายแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อยืนยันหน่อยนะ เพราะว่าผู้ป่วยใหม่ก็จะได้มีกำลังใจนะนะในการใช้ชีวิตต่อไปในการรักษานะครับ ถ้าไปหาหมอเนี่ยหมอก็ฉีดยาครับมันก็ให้ยากิน เต็มที่ก็ให้ไปบำบัดดึง action อะไรเนี่ยมันไม่หายแล้วมัน ทำให้ท่านแค่บรรเทานะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ยมันทำแล้วมันหายจริงอะผมไม่รู้จะอธิบายพวกท่านฟังว่ามันหายจริง แต่ผมหายหลายๆคนหายคนที่ได้รับการฝึกจากผมไปตัวต่อตัวก็หาย คนที่มาจากต่างจังหวัดเพื่อจะมาเจอผมโดยตรง เขาก็หายแล้วนะครับ ผมให้เขาคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ เบอร์โทรผมนะผมใส่ไว้ด้านล่างเลยนะใครไม่เข้าใจหรือว่าอยากปรึกษาอยากได้แรงบันดาลใจในการรักษาก็โทรมานะผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ หวังดีกับพวกท่านนะฮะขอให้พวกท่านสู้ แล้วก็หายเหมือนผมนะ ก็จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะฮะแล้ววันเสาร์หน้าผมจะมาสอนเรื่อง หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนี้ก็ ทรมานมากๆนะหมอนรองกระดูกคอทับเส้นมันจะร้าวลงแขนชาฝ่ามือ แล้วก็มึนหัวอันนี้หนักเลยนะทำงานไม่ได้แย่เลยครับแต่ผมช่วยท่านได้นะที่หน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ